อืม
เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเนาะ
อืมมีแต่มันสิขึ้นอีกแล้วมันติ่งตื้อ
ซื้อกระเป๋าพี่น้อง
อืม เอาโลดมา
กาแขข้างใน
แม่น
ฮอดปากซองแล้วเราสิเตรียมตัวไปไทย
เอาตัวนี้แล้วเพื่อใส่เครื่องใส่ของมันได้หลาย
มันก็ธรรมดาอยู่ไปก็
ธรรมดา คันตัวนี้มันก็สิน้อยหลุดหน่อยหนึ่ง
กระเป๋าหลายหลายไซส์หลายแบบ เสื้อผ้าก็หลายขนาด เกิบก็มีแต่เกิบงามๆสามร้อยห้าบ่
แม่น คันใส่เครื่องเอาตัวนั้นเลยจ้ะ
เราสิใส่เสื้อผ้าจักหน่อยนี่แหละ
แม่นเอาโลด
ก็บ่ได้ว่าสิเอาหลายดอกแม่
อืม บ่มันใส่เสื้อผ้าเราก็มันได้ใส่หน่อยเดียวเราก็บ่ได้ถือหลายอัน
อืมบ่ เป็นตาดีอยู่เดะเนาะสามสี่บ่
เอารูดให้สามสี่ซะ
สามซาวซะ
โอ้ยเอาสามร้อยสามสิบ
<laughs> ละสามร้อยเท่าใดก็แม่ลดให้
สามร้อยสามสิบ
สามร้อยสามสิบ
แม่น
ค่าน้ำมันซาวบาท ลงไปไปพี่น้องไปปากซอง มาแวะกินก๋วยเตี๋ยวก่อนร้านเดิมร้านประจำ ร้านประจำได้เนี่ยแต่ว่าเราก็ลืมราคา <laughs> สิบหมื่นห้าพี่น้อง ถ้วยละหมื่นห้าเพิ่นได้นี่นะมา แต่ว่าเป็นเงินบาทก็สามสิบบาทบ่สามสิบสี่สิบเนาะ อยู่ในประมาณนี้แหละเพราะว่าเงินก็ เงินเรทก็บ่อยู่ตัว เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง แวะกินเฟอก่อนพี่น้อง บรรยากาศก็ อืม สุดยอดเลยแดดเปรี้ยงๆแดดแบบสุดๆเลย บ่าวดาวบ่ แม่นได้เนาะ มาพี่น้องมานี่ มาโถ แซ่บอยู่แล้วพี่น้องแซ่บนัวปรุงก่อนพี่น้อง เรามาแต่บ้านใดอ๋อโตใส่หลายพูดแล้วน้ำปลา ตาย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  มาแต่ไสก็ ภาพก็สิมั่วนะจักหน่อยนี่เฮามักมัน เด้
อยู่นี่ดู แม่นแล้วก็แม่นลูก พอแล้วพอแล้ว
เด้บ่ แซ่บอยู่แล้วพี่น้องนัวๆ แซ่บแซ่บพี่น้อง อืม ฮ้อนอีหลีตอนนี้นะอากาศ
แล้วได้กี่บ่เอาคนน่ะ
คุยโทรศัพท์เรื่องเช่น
เจ้ฮ้อนอีหลีใด
มีเวียกบ่
นี่ๆๆพี่น้องอ๋อเส้นงามอีหลีเส้นหมี่
บ่
จั่วผู้สาวอีกแล้ว
เรามักกินแต่เส้นหมี่
บอกผู้สาวมาก็บ่
เราบ่มักกินอัน เส้นอันน่ะ
ผู้สาวนั่นเป็นผู้มาแม่เดียว
นี่
มา อะไร
ว้าดนี่
มาเมียบ่
ชิมมันก่อน
มีตาใหม่
ไม่ใช่
แจ่ว
ไม่
ไหม
ผักแก้มผักแก้ม
เออ
ดาวเราอยู่บ้านน้องเม็กเลย
นวลบาดนี้นะพี่น้อง
ไปมีกันอยู่บ้านน้องเม็ก
อืม รถก็ผ่านตลอด อยู่ในทาง เอ้ออันนี้ออกจ้องแขนเสื้อกินบ่ทัก บ่ทัก
กูก็เลย
มืดแหน่จักหน่อยจักเป็นจั่งใด
ร่วมบาลา
เห็นบ่อยากคักปานใด
เมื่อแล้วของเป็นนานานาเขาวันนั้นเนาะ เป็นหนาวข้างพุ่นก็จะให้มันแจ้ง
บ่
แจ้งมันน่ะใส่กับเขา เดี๋ยวต้องนั่งไม่มันอยากให้มันแจ้ง
เราก็ปิ้นเข้าไปได้ นี่
เป็นหนาวข้างก็แจ้งอยู่บ้า
ก็นี่แน่ปิ้น หมอคันนั้น ถ้าปิ้นทางพุ่นน่ะจะว่าแจ้งหมดแล้ว <coughs> หมักพริก เผ็ดพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวจานละหมื่นห้า คู่กะปิ มันก็เป็นบางหม้องเด้ เป็นนำแดดแน่นี่ เดี๋ยวก็มืดแน่แล้วก็อันนั้นแจ้ง
ไปตลาด
พริก อยู่ในถนน
โอ้ย
เสียงรถ อาโถ่
พอแล้วพอแล้วพอแล้วยังบ่
เออ แบบยัง
เอาน้ำชมพู่เดี๋ยวไปได้
อืมใช่ใช่ครับ
เศร้าเลยนะ เด็กจ้อยเก่งแย่งอยู่ มีบ่ได้เงินมี มี
ก็มาอยู่ซะนะ
บ่อยู่เลย
โอ้เพื่อนวีวีอยู่อยู่ใต้
<coughs>
แม่พูดเยอะ
อืม
ต้มเอา
หมักพริกกินเป็นหมัง
ต้มเอา
ให้กินเพอบ่กินแก้มบักพริกกับกะปินะ
จะไปเฮ็ดยาอยู่บ่ล่ะบ่จักไห้บ่จักอิหยัง
ถือว่า ว่ารสชาติแล้วนะ
เออกับพวกอะไรว่าบอก
เฮาผู้หนึ่งมักกิน
น่ากินเองนะ ขอบคุณขอบปากใต้ส้ม
เป็นยังเจ๊ อืม
สมัยข้อยยังน้อยแต่กี้ก็ได้แหล้ว ติดจั่วแล้วลงวัดตะกี้มักได้กับวัด ลงจังหันจังเฮียนแล้วตะกี้
อ่า
เฮ็ดก็ได้บุญเลย
แซ่บอีหลี
เข้าวัดพร้อม
มีแต่ล้างถ้วยให้กิน พูดห้อง
ถ้ากินแล้วแล้วก็เฮาก็กินน้ำหลังก็ล้างท้อง
ว่านี่ล้างถ้วยเด้อได้ลูกผู้งามนี่นะ
ขออนุญาตครับ
เร็วเร็วว่าเนาะ
อืม
ก็ได้กินผักไก่เต็ม
ไป
ไก่เป็นลูก
เลี้ยงไก่จะเลี้ยงบนเหมาะสมเลย ไปเลี้ยงใส่เฮือนโอ้แล้ว
อ่าจ้ะ
โว้ย
ครับ
มีคอกของมันก็มี
อืม
นี่คันนี้คันที่แม่
เออ
สีน้ำตาลเนี้ยมันออกสี ก็มึงดูแม่นบ่คันนี้
เออคันนี้แล้ว
ต้องค่อยมานี่บ่
อ่า อืม เจ้าเจ้าเจ้า
คอยนุ่งเสื้อสีเขียวบอกเราเนี่ย เราอยู่ทางไหน
อ่าต้อง แซ่บไปเลย
อ้าว
บรรยากาศข้างหลังก็โอ้สุดยอด เดี๋ยว โอ้เหลือแต่อันนี้บัดนี้พี่น้อง ไก่ แซ่บอีหลี อ่าชิ้นสุดท้ายพี่น้อง อ่าดู เกลี้ยงพี่น้องเกลี้ยงอ่าท้อง เกลี้ยงเลยแต่น้ำนี่บ่เห็นเนาะ แล้วบ่าวชัยก็สิได้ อำลาพระจากกันนะพี่น้องเนาะจังได๋ก็ขอขอบใจ เอฟ ซี เบิดสุขสุขคนที่เข้ามาชมช่องบ่าวชัยฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆไว้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี